นี่คือนักล่ากล่อง หมูกรอบจะเป็นนักล่ากล่องคนแรก ดูว่าใครจะเข้าไปได้คนแรก บ้านนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ของมาก็ต้องก่อนจะทิ้งก็ต้องให้ เจ้าสองป่วนนี่เซ็นเซอร์ก่อนเป็นของเล่นเขาก่อน ให้เบื่อก่อนแล้วค่อยเอาไปทิ้งได้ นี่คือดูมิสซี่ก็ยังเฉย มิสซี่ไม่ค่อยสนใจ แต่เจ้าหมูกรอบนี่จะแบบ หมูกรอบนี่จะพยายาม กล่องนี่คือ ของเล่นชิ้นเอก ของเล่นฟรีไม่ต้องซื้อ
Oh, he'll come back to it.
อันนั้นก็ของโปรดเหมือนกันนะ ของเล่นเต็มบ้าน มาละ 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 อันนั้นคือเล่นง่าย อันนั้นน่ะ อันนั้นชอบกันทุกตัว อ่ะ เดินไปไหนแล้วล่ะ เดินไปไหนแล้วล่ะ ทุกอย่างคือของเล่น ที่เห็นวางนั่นคือถุงขยะ เอาไว้ใส่ขยะก็ต้องทำเป็นของเล่นให้เขานะ หมูกรอบจะชอบมากเลยไอ้ตัวนั้นน่ะ ดูมิสซี่ มิสซี่อยู่ในถุง มิสซี่อยู่ในถุงแล้ว แล้วคุณนายมิสซี่ ไม่สนใจกล่องเลยไหม หมูกรอบกำลังจ้อง เดี๋ยวหมูกรอบกระโจนใส่คอยดู จ้องอะไรกรอบ <laughs> จ้องกันเนาะ อุ้ย อุ้ย แม่ป่วนๆของบ้านนี้ อันนี้คือตอนเย็นๆ ป่วนป่วนละป่วนป่วนแล้วมองทำไมกอบ มองทำไม มองแม่ทำไม มองทำไม มองทำไม ดูมิซี่ดูมิซี่เขา โอ้ยมิซี่น้อยสาวน้อยมิซี่ สาวน้อยมิซี่ มิซี่หันมาดิมิซี่หันมานี่ลงมา หันมานี่ดิหันมานี่ดิแม่จะพอแล้วนะ ไปละ